โอ้โห อั้ม พัชราภาลุคอยู่บ้านสวยแซ่บโกงอายุสุดๆ กาลเวลาจะหมุนไปกี่สิบปีแต่ความฮอตฮิตกับทวีคูณไม่มี drop สำหรับซุปตาสาวอั้ม พัชราภาที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ ยี่สิบ ปี จนปัจจุบันสาวอั้มเข้าสู่วัยเลขสี่แล้ว แต่ยังสวยออร่ายังเปล่งปลั่งประกายจนได้รับฉายาว่าตัวแม่ทำแทนไม่ได้นั่นเองแถมทุกวันนี้สาวอั้มแม้จะไม่ค่อยได้รับงานละครเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีงานอื่นๆเข้ามาไม่มีหยุดพักเลยล่ะค่ะ ทั้งถ่ายแบบรีวิวพรีเซนเตอร์ต่างๆก็รุมจิบเพียบ เพราะว่าเธอจะหยิบจับขยับตัวทำอะไรก็น่าจับตามองที่สุด ล่าสุดทำแฟนๆตาค้างไปตามๆกันกับลุคสวยแซ่บสุดเปรี้ยว กับใบหน้าละมุนหนังสาวเกาหลีงานนี้โดนทักสนั่นว่าไอจีสวยมากแม่หน้าเด็กมากไม่เสียเวลาจะเป็นยังไงลองไปชมกันชัดๆเลยดีกว่า